ดูบรรยากาศหลังเกมครับคู่นี้โอ้โหต้องบอกว่า น่าดูน่าชมครับไป
เป็นไงพอใจผลงานไหม
ก็พอใจอยู่ครับ
อ่าและเห็นว่าจบไฟต์นี้เนี่ยเราจะไป รับใช้ชาติ
ครับเก็บตัวครับ
อ่ะยังไงนะพูดพูดนิดนึงครับ
ก็ไปแข่งซีเกมครับ เก็บตัวไปแข่งซีเกม
ครับ กีฬาอะไรอ่ะ
คิกบ็อกซิ่งครับ
คิกบ็อกซิ่ง
ครับผม
นะครับแล้วหลังจากนี้เราจะได้ดูปิ่นเพชรได้กลับมาต่อยมวยไทยห้ายกไหมหรือว่าต้องเว้นก่อน
ก็ต้องเว้นก่อนครับ
เป็นช่วงเวลาเท่าไหร่
ช่วงเวลาประมาณสองเดือนกว่า
เอ้ยต้องเป็นปีดิที่เราไปเก็บตัวเนี่ยเราจะไม่ได้ชกมวยไทยกี่เดือนสองเดือนเองเหรอ
ครับ เพราะว่าซีเกมหลังเมษาเนี่ยครับ
อ๋อ
ครับ
ถ้าจบซีเกมก็กลับมาต่อยมวยไทยเหมือนเดิมเท่ากับว่าหายไปแค่สองสามเดือนเอง
ครับผม ครับผม
อ่าแล้ววันนี้มีเงินพิเศษอะไรไหม
เออไม่มีครับ
เออม้วนเดียวจบเลยนะ
ครับผม
นะครับพอใจผลงานไหมวันนี้
ครับพอใจ
อ่ะอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณพี่บัวพี่บัวแล้วก็หัวหน้าคณะ ที่ดูแลครับ แล้วก็ โปรโมเตอร์ที่จัดครับผม
ครับ
ก็
เดี๋ยวอีกสองเดือนค่อยเจอกันมวยไทย
ครับผมทำเต็มที่ครับ ครับผม
อ่าก็ติดตามผลงานได้ในกีฬาซีเกมนะ
ครับ ครับผม
เราใช้ชื่อจริงใช่ไหมต่อย
ครับชื่อจริงครับชื่อเฉลิมลาภสันติดมสกุลครับ
ชื่ออะไรอ่ะ ครับอ่ะเผื่อคนจะตามเชียร์นะ
ครับผม ครับ
กติกาก็คิกบ็อกซิ่งนะไปชกกีฬาคิกบ็อกซิ่ง
ครับ ครับผม
โอเคครับ
ครับ
พี่ต่อยคิกบ็อกซิ่งน้ำหนักไหนพี่
ก็หกสิบสามจุดห้าครับ
หกสามจุดห้ากิโลเนาะ
ครับผม
อ๋อนะครับ โอเคกีฬาซีเกมครับเดี๋ยวรอติดตามกันเข้าไป
น้อง
หลังจากจบ
ไปต่อยซีเกมครับ เป็นคิกบ็อกซิ่ง